วันนี้ก็มาตัดใบตอง อีกแล้วพี่น้องก็มาเบิ่งลุงสีนำตัดหญ้า เราตัดเสร็จแล้วก็จะบีบแตรเอิ้นลุงหน่องไปซอยเข็น เข็นรถขึ้นโน่น อันนี้ก็อันดีก็อันบ่ดีแยกไว้ อย่างละเข่งค่ะ ตัดแล้วป่ากล้วยก็จะโล่ง กล้วยก็จะได้ลูกใหญ่ๆ วันนี้มานั่งตัดอยู่ก็ริมบ่อเลยพี่น้อง ริมบ่อริมสระลมเย็นค่ะก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะ ทำความสะอาดกอกล้วยไปในตัวพี่น้อง ตัดออกก็จะเห็นเครือกล้วยหน่วยมันก็จะใหญ่ทีนี่เพราะว่าใบมันบ่ปกคลุมแล้วท้องฟ้าก็โปร่งใส น้องลาเต้กับน้องขนุนก็ไปตามลุงสี สีไปตัดหญ้าให้งัวพี่น้องตัดใบอันบ่งามเราก็ตัดทิ้งเลยใบดีๆเราก็ตัดมาให้เพิ่นขายเอาไปขายว่าซั่นลมเย็นลมเย็นโชยมาพัดผิวละว่อนเลยค่ะก็ป่ากล้วยก็บ่เคยได้ทำความสะอาดเนาะเพราะว่าป้ากับลุงก็อยู่แค่สองคนพี่โอก็ยังบ่มาก็จะตัดวนไปเรื่อยๆค่ะถ้าเพิ่นสั่งก็จะมาตัดวนก็เหมือนกันทำความสะอาดกล้วยที่นี่ใบออกมาใหม่ก็จะสวยหน่วยกล้วยก็จะงามถ้าเอาขี้งัวมาใส่กอกล้วยโอ้ยหน่วยกล้วยจีหน่วยบักเอฟเลยล่ะพี่น้องเอ้ยขี้งัวเต็มคอกอยู่เอามาใส่กอกล้วยก็กล้วยหน่วยกล้วยจีใหญ่พี่น้องค่ะไปละยายฉ่ำพามาเบิ่งบรรยากาศฉันนั่งตัดใบตองอยู่ริมตลิ่งว่าซ่านพี่น้องไปอยู่ดีมีแฮงกันเด้อว่ะวันนี้ก็ท้องฟ้าโปร่งใสลมเย็นสบายค่ะค่ะใบน้อยๆลุงแหวงก็จะโยนให้ปลากินพี่น้องแล้วปลาก็จะมาตอดกินใบกล้วยมีประโยชน์หลายอย่างต้นก็ไปทำให้งัวกินได้ต้นผสมลำหั่นๆผสมลำให้งัวกินต้นมันโอ้ยมีประโยชน์สารพัดเรื่องกล้วยๆว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่ดีมีแฮงกันเด้อค่ะ